เวลาลูกค้ากลุ่มอื่นที่เริ่มมองหา Security อ่ะเขาไปมองดูว่าใครทำงานให้ลูกค้ากลุ่มนั้น เขาก็จะเห็นว่าเอ้ยมี MFEC อยู่ด้วยหมดเลย เรามีคนเยอะ เรามี experience ที่ทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ลูกค้าก็เลยรู้สึกมั่นใจแหละที่จะใช้ MFEC ผมรับบุญเอกว่องภูริน ชื่อเล่นชื่อพร เป็น Security Manager อยู่ในทีม Information Security นี่แหละ พี่เริ่มทำที่นี่ตั้งแต่จบเลย น่าจะประมาณปี 49 ถ้าพี่จำไม่ผิด <laughs> น่าจะเข้าปีที่ 17 ดูแล Solution Security ตั้งแต่แรกเลย ต้องบอกว่าตอนเริ่มต้นที่พี่เข้ามาเนี่ย มีทีมงานอยู่ประมาณ 10 คนได้ จะเป็นทีมเล็กมากตอนนั้น แล้วก็ย้อนกลับไปประมาณเกือบ 17 ปีเนี่ย Security ยังไม่เป็นที่รู้จักเลยด้วยซ้ำทุกคนก็พยายามจะเอา Service ขึ้นมาก่อนให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อน คนก็จะไม่ค่อยรู้จัก Security เท่าไหร่ ก็นั่นแหละเริ่มจากประมาณ 10 คน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 130 คนได้ละสำหรับทีม Security ในช่วงแรกๆเนี่ยลูกค้าเขาก็จะมอง Security ในมุม Network Security ก่อน จนปัจจุบันเนี่ยมุมมอง Security มันถูกพัฒนาไปเรื่อยๆ มันก็หลากหลาย ทางทีมเองเนี่ยก็พัฒนาตามจาก Network Security Infra Security ลงมาถึง Security ในมุมของ Endpoint คือมุมของคนใช้งาน มองไปมุมของ Application Security หรือแม้แต่ช่วงหลังๆ 2-3 ปีหลังเนาะลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มของเราเริ่มขึ้นไปบนคลาวด์แล้ว มันก็จะมี Cloud Security ตามมา หรือแม้แต่การเขียนโปรแกรมจากเดิมที่มันเป็นแบบดั้งเดิม Waterfall อะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันมันถูกพัฒนาเป็น DevOps ลูกค้าก็มองหา Security ทางด้าน DevOps มันก็จะกลายเป็น DevSecOps มันจะเป็นสิ่งที่เราพัฒนาไปเรื่อย ๆ เหมือนเติบโตไปกับลูกค้า จริง ๆ ตอนนั้นต้องบอกว่าเราพยายามเรียนรู้หลากหลาย เราตั้งมาจากเราขายของ Security เราก็ให้กลุ่ม Product เหล่านั้นเนี่ยมาอัปเดตเราว่าเขามีอะไรบ้าง อีกมุมหนึ่งก็คือยุคแรกๆเนาะเรามีทีมเรียกว่า Research and Develop เราก็จะไปหาข้อมูลตามเว็บบอร์ดต่างๆ ตามอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับว่าปัจจุบันเขาใช้อะไรบ้าง ถ้าเป็น Open Source ที่ไม่ใช่ Product เนี่ยเขาใช้แบบไหน เราก็มาลองพัฒนาในรูปแบบเราแล้วไปคุยกับลูกค้าเสนอลูกค้า อันนี้จะเป็นมุมสมัยเริ่มต้นเลย เราทำกันอย่างนี้ พอเราคนเริ่มเยอะขึ้นละ เราต้องหาวิธี settle ในการเรียนรู้ เราก็จะไปผูกกับ Technology หลักๆ ที่มี vendor มากขึ้น เพื่อให้การเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วทำได้ง่าย แต่ว่าถ้าในมุม Security ที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายมันก็จะมีหลายยุค มันจะมีตั้งแต่ยุคที่ลูกค้าไม่ค่อยรู้เรื่อง Security ยุคที่ลูกค้าเริ่มรู้เยอะเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า compliance หรือกฎหมายเข้ามาจากเมืองนอกมา force ในไทยบ้าง เราต้องไปเรียนรู้ตามว่าสิ่งที่จะถูกบังคับมีอะไรบ้าง แล้วลูกค้าจะเอามาทำในมุม Security ต้องทำแบบไหน เนื่องจาก Security เนี่ยมันถูกพัฒนาเร็วมากเนาะจากเริ่มที่แทบจะไม่มีคนรู้จักเลย เราถูกบีบให้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วในมุมการเปลี่ยนแปลง ในมุมการ improvement ต่างๆ พอ Technology เปลี่ยน Product บางอย่างที่เราเคยจับใช้ไม่ได้ละ เราก็ต้องหา Product ใหม่ๆ มาเรื่อยๆอย่างช่วงหลังๆเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆ คือช่วงโควิดอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนว่ามุมมองลูกค้าค่อนข้างจะเปลี่ยนไป Technology มันไปเร็วมาก ลูกค้าก็ต้องโตไปตาม Technology พวกนั้น โดยที่มี Security อยู่ ลูกค้าเริ่มกระโดดไปที่cloud เยอะขึ้น ลูกค้าเริ่ม work from home เยอะขึ้น solution ต่างๆ ที่เราเคยถนัดเมื่อก่อนเนี่ยมันเริ่มใช้ไม่ได้ละ เราก็ต้องรีบไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้พร้อมแล้วก็ให้ลูกค้ามั่นใจว่าเฮ้ยถ้าใช้ MFEC เป็น partner เนี่ย MFEC พร้อมจะคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองไปคู่กับเขา สามารถ guideline เขาได้ ตอนนี้เทรนด์ของ IT เนี่ยเขาเริ่มมองเรื่อง Security เยอะขึ้น จะเห็นว่าอย่างหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยเขาเริ่มจะออกข้อกำหนดที่บังคับว่าหน่วยงานสำคัญสำคัญระบบ IT คุณนะ คุณต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ ที่มามันน่าจะเริ่มมาจากจุดนี้ พอเริ่มมาจากจุดนี้ปุ๊บลูกค้าหลาย ๆ ที่ที่ไม่เคยสนใจเนี่ยเขาเริ่มมองหาแล้วว่าเอ้ยแล้วใครล่ะจะมาช่วยเขาได้ ประจวบเหมาะกับว่าทีม InfoSec ของ MFEC เราเนาะเราดูแลลูกค้ากลุ่มใหญ่ ๆ อยู่ละที่เขา concern security ไม่ว่าจะเป็น Telecom Banking หรือ Enterprise ใหญ่ ๆ ที่เขาโฟกัสกันมานาน ๆ อยู่แล้ว เวลาลูกค้ากลุ่มอื่นที่เริ่มมองหา security อ่ะเขาไปมองดูว่าเอ้ยแล้วใครทำงานให้ลูกค้ากลุ่มนั้น เขาก็จะเห็นว่าเอ้ยมี MFEC อยู่ด้วยหมดเลย พอยิ่งมามองถึงทีมงานเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีบริษัทไหนในไทยอะเนาะที่มีคน Security เนี่ยเยอะขนาดนี้ เรามีคนเยอะ เรามี experience ที่ทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ลูกค้าก็เลยรู้สึกมั่นใจแหละที่จะใช้ MFEC คือทีม Security ต้องบอกว่าเราดีไซน์มาว่าคนที่เป็น Pre-sale Post-sale เนี่ยมันจะอยู่ในทีมเดียวกัน เพราะเราอยากให้สิ่งที่ดีไซน์กับสิ่งที่ลูกค้าจะใช้งานเนี่ยมันทำได้จริง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะส่งมอบเลยต้องบอกว่างานแรกเลยจริง ๆ คือตั้งแต่ Pre-sale ละงานก่อนขายเนาะเราเข้าไปรับ requirement ลูกค้า แล้วก็ objective ของเราชัดเจนสำหรับทีม MFEC InfoSec อะเนาะเราจะส่งมอบสิ่งที่เราทำได้จริง เพราะฉะนั้นตอนที่เรานำเสนอลูกค้าเนี่ยเราต้องคิดค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่ว่าเราฟังอะไรมาจาก Product ปุ๊บเราเอาไปเสนอลูกค้าเลย มันต้องถูกพิสูจน์ก่อนว่า อันนี้มันทำได้จริงนะแล้วก็ไม่ใช่ทำได้จริงเฉพาะใน lab ด้วย มันต้องเป็นทำได้จริงถ้าไปอยู่บน environment ลูกค้า เราก็จะมีทีมงานที่มาทดสอบก่อน เราก็จะมาศึกษาว่าเราจะไปนำเสนอยังไงให้ลูกค้าเห็นว่าสิ่งที่เราเสนอเนี่ยมันดีกับเขาจริง ๆ แล้วก็พอขายเนี่ยเราก็transfer กันนั่นแหละก่อนจะเข้าทำงานเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าจะมีงานประมาณไหน ตั้งแต่ช่วงก่อน Pre-sale จะไป work เราเริ่มบิวคนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเริ่มมองหาแล้วว่ามีคนที่มีskill แบบนี้อยู่ไหม ถ้าไม่มีเราต้องรีบฝึกสอนเขาให้skill เขาให้ทันช่วงไหน เราจะใช้คนเยอะแค่ไหนในงานแต่ละงาน เราเริ่มบิวคู่กันไปเลยตั้งแต่ช่วง Pre-sale สุดท้ายก็ตอน work project เนาะมันก็จะเป็นในภาพของ project นั่นแหละ เราก็ต้องมี project management ที่เข้าใจ security จริง ๆ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยคือพอ project manager ไม่ได้รู้ในมุม security มันจะไม่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง เราก็ต้องพยายามบิวคนของเราให้สามารถทำหน้าที่ project manager ได้ด้วย เพื่อเข้าไปตอบสนองมุมนี้ของลูกค้า จนถึงทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกลุ่มชุดเดียวกันนี่แหละให้บริการหลังการขาย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ว่าคนที่จะมาแก้ปัญหาเนี่ยเขารู้นะว่าตอนดีไซน์ดีไซน์มายังไง ตอนติดตั้งตอนที่ทำ solution เนี่ยเขาทำแบบไหน เขาจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูก อันนี้จะเป็นมุมมองที่ทางทีมบิวเวลาส่งมอบของให้ลูกค้า ย้อนกลับไปอย่างที่พี่บอกแหละคือคนในตลาดมันขาดเรามองว่าเราเป็น Security รายใหญ่แล้วกันเราต้อง build คนเข้าในวงจรของ Security ให้มากที่สุดเพื่อให้ตลาดมันเดินไปได้เนาะเราก็เริ่มคิดแผนของเราขึ้นมาตอนนี้เราก็มีการ training ของเราอะแทบจะเกือบทุก Technology แทบจะทุกอาทิตย์เราก็จัดมี session เรื่อยๆให้น้องที่มี experience มาเล่าให้น้องใหม่ๆฟังหรือจริงๆอาจจะเป็นกลุ่มเดิมนี่แหละที่ไม่เคยทำ Technology Security มุมนี้ก็มาเล่าให้ฟังแชร์ข้อมูลกันเรื่อยๆทีนี้ในมุม Security เราเนาะที่เราไปช่วยเติมเต็มลูกค้าก็คือพอ Product ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆมันถูกเปลี่ยนแปลงเร็วสิ่งที่จะช่วย User ได้คนใช้งานจริงๆได้ก็คือเขาจะต้องมั่นใจว่าการใช้งานเนี่ยมันต้องปลอดภัยสิ่งที่เราส่งมอบก็คือทำยังไงจะให้แอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนารวดเร็วเนี่ยมันมี Security เสริมเข้าไปตรงนั้นด้วยเพื่อให้คนใช้งานเนี่ยใช้งานได้อย่างปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่พี่คิดว่ามันคือสิ่งที่เราทำให้สังคมช่วยสังคมได้ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ว่าจุดแข็งเราคือเราไม่ได้มองว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกค้ามันคือปัญหาลูกค้าเรามองว่ามันคือปัญหาของเราแล้วเราก็ช่วยลูกค้าแก้ไขพี่คิดว่ามันคือจุดแข็งซึ่งมันก็จะเป็นที่มาอื่นๆตามมารวมมาถึงการพัฒนา skill ของเราด้วยเนาะเราต้องการพัฒนา skill เพื่อแก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ได้เราต้องการช่วยลูกค้าแนะนำลูกค้าได้เราก็เลยพัฒนาไปใน way นั้นเวลาเข้าไปช่วยลูกค้าให้บริการลูกค้าเนี่ยพี่ก็จะมองก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆคืออะไรไม่ได้อยู่ที่ว่าลูกค้าพูดอะไรมาด้วยแต่พี่ต้องไปตามหาให้ได้ว่าสิ่งที่ลูกค้าพูดเนี่ยจริงๆแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่เขาถูกผลักดันมาด้วยเรื่องไหนเพื่อที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ถูกจุดอันนี้คือ mindset ของพี่แล้วก็สิ่งที่พยายามให้ทีมเป็นเนาะซึ่งมันก็จะล้อไปกับคอนเซปต์ของทางบริษัทของ MFEC เองว่าเราต้องพยายาม always exceed expectation นะเราต้องทำให้ได้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้ได้เราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันเหมาะกับลูกค้าถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าพูดออกมาก็ตามเราต้องตามหาตรงนั้นให้เจอ